สวัสดีค่ะ Hello good evening ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถทักทายครูพิมพ์ได้นะคะ Welcome to LearningTree นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LearningTree นะคะ หรือฝึกพูดภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ครูพิมพ์ก็เปิดรับสมัครนะคะ คอร์สใหม่ล่าสุดของครูพิมพ์นะคะ ชื่อว่าฝึกพูดพื้นฐานมหาเสน่ห์นะคะ ซึ่งจะปิดรับสมัครเร็วๆนี้นะคะ สิ้นเดือนมีนาคมนี้ ใครที่ต้องการนะคะเรียนนะคะฝึกพูดพื้นฐานกับครูพิมพ์ในคอร์สฝึกพูดพื้นฐานมหาเสน่ห์นะคะ จะมหาเสน่ห์ยังไงเนี่ย เราก็ไปดูตัวอย่างของการเรียนได้นะคะ นักเรียนที่ดูครูพิมพ์อยู่ใน YouTube นะคะ ก็สามารถนะคะ inbox มาหาครูพิมพ์ได้นะคะ ที่ Facebook ชื่อว่า LearningTree นะคะ แล้วก็บอกว่าต้องการเรียนหรือดูตัวอย่างของการเรียนคอร์สนี้หน่อยค่ะ ครูพิมพ์ก็จะส่งลิงก์ให้นะคะ เป็นตัวอย่างของการเรียนนะคะ เพื่อประกอบในการตัดสินใจนะคะ ว่าเป็นคอร์สที่เราต้องตามหาอยู่หรือเปล่า หรือว่าต้องการเรียนหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นคอร์สนะคะ เป็นคอร์สที่เหมาะสมกับ คนที่มีความรู้ภาษาอังกฤษน้อยนะคะ หรือรู้คำศัพท์นะคะ นิดหน่อยไม่เยอะนะคะ แล้วก็ผู้ต้องการเริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ หรือผู้ต้องการนะคะ ฝึกทักษะในการฟังพูดอ่านเขียนนะคะ โดยที่เป็นแบบไม่ยากจนเกินไปนะคะ ก็เรียกว่าเป็นระดับ beginner นะคะ ผู้เริ่มต้นนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจยังไงก็เข้ามาทักทายครูพิมพ์ได้นะคะ ในเพจครูพิมพ์ชื่อว่า LearningTree นะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้นักเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ใครสนใจทักมานะ แล้วก็นะคะ พิเศษเลยสำหรับที่นักเรียนทักมานะคะ 10 คนแรกนะคะ ครูพิมพ์มีส่วนลดให้นะคะ ในคอร์สนี้รับรองว่าคุ้มจริงๆนะคะ เรียนระยะเวลาที่แบบ 2 เดือนครึ่งเลยนะคะ นักเรียน ยาวพอสมควรแล้วก็ได้ฝึกกันทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตทักทายนักเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Hello good evening ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาวันนี้เรามีนัดกันในเรื่องของการใช้ wanna ใช่ไหมคะ wanna and gonna นะคะ ซึ่งการพูด wanna gonna เนี่ยแน่นอนนักเรียนได้ยินนะคะ นักเรียนได้ยินเขาพูดเยอะแยะใช่ไหมคะ แต่ว่า เป็นการพูดเท่านั้นนะคะนักเรียน เป็นการพูดที่แบบ เจ้าของภาษาพูดกันนะคะ แต่ว่าถามว่า นิยมใช้ในการเขียนไหมนะคะ ไม่นิยมใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นทางการ เช่น เขียนจดหมายนะคะ หรือว่าแบบ เขาอ่านข่าว หรือว่าเขียนจดหมายถึงบอส หรือว่าเขียนจดหมายอะไรที่เป็นทางการนะคะ เขาก็จะนิยมเขียนเต็มๆนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์ขออนุญาตขยับไมค์นิดนึง เป็นไงบ้าง ได้ยินเสียงครูพิมพ์ชัดเจนไหม ถ้าชัดเจนยังไงก็ ทักบอกครูพิมพ์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่รวยเฮง สวัสดีค่ะ พี่อุทัยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพรีมนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาฝึกตรงนี้เลยค่ะ ให้รู้ชัดรู้จริงชัดเจนไปเลยนะคะ จะได้เข้าใจและใช้ได้ถูกต้อง wanna and gonna แต่วิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องนี้เรื่องเดียวก่อน เพราะว่าถ้าสองเรื่องนะคะ ก็จะยาวไปนะคะ เพราะว่าอะไรคะถ้าเรียนกับครูพิมพ์นะคะ สั้นๆไม่ นะคะอธิบายยาวมาก เพราะฉะนั้นนะคะ wanna เนี่ยก็เกือบปาไป1ชั่วโมงแล้ว งั้นเรามาเรียน wanna แบบละเอียดกันก่อนค่ะโอเค สวัสดีค่ะพี่ชมจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณอนันต์นะคะกำลังออกกำลังกายด้วย โอเค โอเคค่ะ ประโยคแรกคำแรกที่จะเรียนก็คือ wanna wanna นะคะ เป็นคำภาษาพูดนักเรียนไม่ค่อยนิยมใช้กับทางการ แต่เป็นแบบยังไงอ่ะเจ้าของภาษาเขาออกเสียงกันนะคะ เพื่อว่าจะ สั้นๆกระชับ นะคะ ส่วนมากแล้วแต่ว่าก็แล้วแต่คนด้วยนะคะ บางคนก็ชอบพูด เป็นชัดถ้อยชัดคำเขาก็จะใช้ want to นะคะ want to นะแต่ว่าถ้าบางคนแบบเขาไม่แคร์แล้วก็ ต้องการความรวดเร็วอย่างเช่น วัยรุ่นใช่ไหมคะเขาก็ใช้ wanna นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทางการนะคะ จะไม่ใช้ wanna แต่เป็น want to นะคะ เช่นการเขียนนะคะก็จะใช้ want to นะคะ wanna ใช้สำหรับการพูดนะคะที่ไม่เป็นทางการ แต่ว่าไม่ใช่คำหยาบนะคะเรียนเป็นคำปกตินะคะเพียงแต่ว่าเป็นไม่เป็นทางการเฉยๆค่ะแล้วก็เจ้าของภาษาก็พูดด้วยเพื่อ กระชับนะคะสั้นขึ้น ชัดเจน สวัสดีค่ะ คุณน้อยนะคะ จากประเทศลาวสบายดีนะคะ สบายดีขอบคุณค่ะ โอเค wanna ก็คือ want to ค่ะ ทีนี้เรามาดูแต่ละประโยคกันดีกว่านะคะ ถ้าใครดูใน YouTube ของครูพิมพ์ก็จะรู้ว่าเราแบ่งเป็น 3 ประโยคใช่ไหมคะว่าเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถามใช่ไหมคะ เรามาดูประโยคบอกเล่ากันก่อน นี่เลยนะคะ พี่ปราณีบอกว่าสวัสดีจ้าติดตามทั้งใน YouTube ด้วยนะคะ Thank you very much นะคะแฟน นะคะแฟนคลับตามมาจาก YouTube เยอะพอสมควรเลยนะคะ อ่ะถ้าสมมุติว่าประธานเป็น I ค่ะประธานเป็น I แปลว่าฉันหรือผม ประธานเป็น you แปลว่าคุณหรือพวกคุณ ประธานเป็น we แปลว่าพวกเรานะคะ หรือ they ซึ่งแปลว่าพวกเขาเนี่ยนะคะ ก็เวลาเราพูดเราก็ตามด้วย want to นะคะ หรือแบบเป็นลักษณะแบบพูดสั้นๆ กระชับก็ wanna wanna ก็คือ want to นะคะ นี่เป็นโครงสร้างกันก่อน เราต้องเข้าใจที่มาที่ไปก่อนใช่ไหมคะ เพื่อว่าเราจะได้มีความมั่นใจว่า อ๋อ มันมาแบบนี้ อ๋อ มันใช้กับประธานแบบนี้ แล้ว wanna คือตัวย่อจาก want to แบบนี้นะคะ ก็จะได้ รู้ที่มาที่ไปเวลาเราพูดเราจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าพูดไปนะคะ บางคนก็เขียนมาหาครูพิมพ์นะคะ บอกว่าก็พูดพูดไปอย่างนั้นแหละค่ะครูพิมพ์ พูดตามเขาได้ยินแบบไหนก็พูดไปตามนั้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะ บางคนก็แบบ พูดไปนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจริงๆคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สู้ให้เรารู้จริงไปเลยดีกว่านะคะ เวลาเราพูดออกมาเราจะได้แบบมั่นใจไปเลย แล้วทีนี้เรามาดูประธานกลุ่มนี้ค่ะประธานกลุ่มนี้ ถ้าประธานเป็น he แปลว่าเขา นะคะ พูดถึงเขาเพศชาย she นะคะ she ซึ่งแปลว่าหล่อนหรือเธอ พูดถึงเพศหญิง แล้วก็ it นะคะ it ซึ่งแปลว่ามัน นะคะ ตรงนี้จะต่างกันกับประธานกลุ่มที่แล้วนะคะ ก็จะเป็น want to ใช่ไหมคะ want to มีเติม s ด้วยนะคะ ถ้าสมมตินักเรียนยังงงว่า เอ๊ะทำไมเติม s นะคะ คืออย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ เป็นประโยคบอกเล่า แล้วก็ประธานเป็นกลุ่มเหล่านี้ค่ะนักเรียน กริยาที่ตามมาจะต้องเติม s หรือ es นะคะ แต่ว่าคำว่า want ตรงนี้เนี่ยเติม s ได้เลยนะคะ ก็เลยเป็น wants to นะคะ เพราะ want to ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะไม่เป็น wanna ละ ประธานเป็นนี้นะคะ ก็จะเป็น wants to นะคะ wants to wants to นะคะ wants แล้วก็ to นะคะ wants to นะคะคือตัวย่อของ want to นะคะ wants to wants to นะคะ ต่างกันนะคะ ประธานนี้นะคะ I you we they แน่นอนพูด wanna ได้ เพราะเขาไม่ได้เติม s แต่ถ้าประธานเป็นเนี้ยนะคะ he she it เขาเติม s เพราะฉะนั้นเราไม่พูด wanna แต่เป็น wants to wants มีตัว s wants to นะคะ อ่ะนี่คือโครงสร้างของการพูดประโยคบอกเล่าในการใช้ want to นะคะ แบ่งประธานเป็น 2 กลุ่ม ใช่ไหมคะอ่ะมาดูตัวอย่างของประโยคกันดีกว่านะคะ เช่น ประโยคแรกก่อนด้านบน I want to go home. I want to go home ค่ะก็คือฉันเนี่ยต้องการกลับบ้าน นะคะ เราก็พูดสั้นๆได้ I wanna go home ค่ะซึ่งแน่นอนนักเรียนได้ยินนะคะ ทุกคนได้อาจจะได้ยินนะคะ I wanna go home. I wanna go home ค่ะ ก็แปลว่าฉันต้องการกลับบ้าน อันเดียวกัน want to หรือ wanna ก็ได้นะคะ แต่ย้ำนิดนึงนะคะว่า wanna ก็คือเป็นลักษณะของ ใช้สำหรับ การพูดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นทางการ เจ้าของภาษาก็พูดด้วยนะคะ เพราะว่า want to want to นะคะ ก็มันก็อาจจะแบบยาวๆนิดนึง บางคนเขาก็ชอบสั้นๆกระชับใช่ไหมคะ ก็ wanna I wanna go home มันก็รู้สึกลื่นลื่นลิ้นของเราอะค่ะ เวลาเราขยับลิ้นก็จะขยับได้ดีกว่า ถูกไหม I wanna go home ค่ะ อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่าง I wanna I wanna I wanna ก็ติดปากไปได้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อต้องใช้ในการเขียนนะคะ ก็ต้องระวังหน่อย ต้องเป็น I want to go home ค่ะ เรามาดูประโยคตัวอย่างต่อไปค่ะ ก็คือนี่เลย มาดูข้างบนก่อน I want to go out I want to go out ค่ะ ก็คือฉันเนี่ยอยากจะออกไปข้างนอก I want to go out ค่ะ หรือเราสามารถพูดได้ว่า I wanna go out I wanna go out นะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ลิ้นของเราจะไปได้ดีกว่า ถูกไหมมันจะรู้สึกไม่ขัดขัดใช่ไหมคะ เพราะว่า want มันต้องใส่เถอะนิดนึงอะถูกไหมก็เป็น I want to go out ค่ะ เพราะฉะนั้นก็โอเค I want to go out I want to go out เนี่ยก็จะแบบลื่นไปเลยถูกไหมคะ ฉันต้องการออกไปข้างนอกค่ะ ก็เน้นเหมือนเดิมว่าเป็นลักษณะใช้สำหรับพูดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่ได้ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนอย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจถูกว่าครูพิมพ์เอามาเฮ้ยมันต้องถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษตามหลักไวยากรณ์แน่เลย ไม่นะคะ wanna ไม่ได้ถูกต้องตามหลัก grammar แต่ว่าเจ้าของภาษาพูดเฉยๆนะคะเพื่อให้กระชับแล้วก็ไม่ได้เป็นทางการด้วยค่ะเรามาดูประโยคต่อไปค่ะ ประโยคกลุ่มนี้ค่ะ คือวันนี้ไปช้าๆนะคะ ถ้าใครง่วงนอนไปนอนก่อน ชอบพูดช้าๆนะคะ เพราะว่าเร็วไปนักเรียนก็ตามไม่ทันอ่ะมาดูประโยคบนก่อน She wants นะคะ เห็นไหมคะ ประธานเป็น she กริยาที่ตามมาต้องเติม s ละ She wants to go swimming. She wants to go swimming นะคะ ก็หล่อนเนี่ย หรือเธอเนี่ย ต้องการไปว่ายน้ำคำว่าไปว่ายน้ำต้องมีสองคำ go swimming นะคะเราไม่พูดว่า go to swimming ถ้าว่าไปว่ายน้ำก็ go swimming นะคะ She wants to go swimming ค่ะหล่อนต้องการไปว่ายน้ำโอเค พอประธานเป็น she เติม s เราไม่พูด wanna แต่เป็น wants to ค่ะ She wants to go swimming. She wants to go swimming เนี่ยค่ะแปลว่าหล่อนต้องการไปว่ายน้ำเช่นกันนะคะ ก็ฝึกออกเสียงตามกันไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ She wants to นะคะ She wants to go swimming ค่ะ Wants to, wants to, she wants to go swimming ค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยมีตัว s ใช่ไหมคะ ก็ wants, wants to, she wants to go swimming เราไม่ได้ออกเสียงห้วนๆว่า she want to go swimming, no, because there is an s ค่ะ She wants to go swimming ค่ะ หล่อนต้องการไปว่ายน้ำอ่ะเพราะว่าครูพิมพ์ต้องเขียนให้ชัดเจนเผื่อนักเรียนไปเจอไอ้ตรงนี้ จะงงว่ามันคืออะไรคำนี้ไม่เคยเห็นในชีวิตมาก่อน ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ wants to ก็คือ wants to ค่ะ โอเคนะ โอเค เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Let's have a look the next one. Okay, he ค่ะ He wants to go fishing. He wants to go fishing ค่ะ ก็แปลว่าเขาเนี่ยต้องการไปตกปลาคำว่าตกปลาใช้เลยค่ะ Go fishing, go fishing, go fishing เราไม่เอา go fishing, <laughs> no, go fishing ไหม no นะคะ fishing, fishing เพราะอะไรคะ เพราะมี s h นะคะ ตัว s แล้วก็ตัว h นะคะ ไม่เอา h นะ <laughs> h ยังอยู่ไม่เอานะคะ h s แล้วก็ h fishing นะคะ He wants to go fishing ก็เขาต้องการไปตกปลา ซึ่งประธานเป็น he โอเค กริยาที่ตามมาเติม s เพราะนั้นพูดว่า wanna ไม่ได้ ต้องเป็น he wants to ใช่ไหมคะ He wants to go fishing. He wants to go fishing. He wants to go fishing นะคะ เขาอะต้องการไปตกปลาค่ะ มีนักเรียนบอกว่าคุณสมประสงค์บอกว่าสวัสดีค่ะ ฟังครูพิมพ์เข้าใจ แต่ฟังฝรั่งไม่รู้เรื่องค่ะครูพิมพ์แน่นอน เพราะว่าเราไม่ชินไง ก็คือเจ้าของภาษานะคะ หรือฝรั่งนะคะ ก็จะมีสำเนียง accent ที่แตกต่างกันไป เราอาจจะฟังครูพิมพ์ทุกวัน ก็เลยชินกับสำเนียงที่มีสำเนียงไทยบ้างปนไปด้วย พอมันชินก็เลยฟังรู้เรื่อง แล้วก็อย่าลืมว่าพิมพ์พูดช้าใช่ไหมคะ แต่ในชีวิตประจำจริงของเราเนี่ย โอเค เจ้าของภาษาเนี่ยเขาบอกว่าเขามาจากประเทศอังกฤษก็จริงประเทศ UK ก็จริงสมมุตินะ แล้วเขาอยู่ส่วนไหนของประเทศ UK ล่ะ ถ้าไปอยู่ด้านเหนือสกอตแลนด์นู่นก็อีกสำเนียงหนึ่ง ถ้าไปอยู่เวลส์อ่ะก็อีกสำเนียงหนึ่งนะ คืออังกฤษนี่แหละ แต่ accent นี่สิแบบต่างกันนะคะ ถ้าอยู่ลอนดอนอ่ะก็อีกสำเนียงหนึ่ง นะถ้าไปอยู่ไอร์แลนด์เหนือก็อีกสำเนียงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ มันไม่แปลกเลยที่เราจะฟังเขา ไม่ค่อยทันใช่ไหมคะ ก็ครูพิมพ์ก็บอกเทคนิคไปแล้วนะคะ ว่าทำไงฟังฝรั่งไม่ทัน ฟังฝรั่งไม่ค่อยรู้เรื่องทำไงก็ ดูใน YouTube นะคะได้ อธิบายให้นักเรียนฟังละค่ะนักเรียนลองคิดดูอ่ะ เราบอกว่าเรามาจากเมืองไทย อ้าวเมืองไทยอยู่คุณอยู่ส่วนไหนอะ อยู่เหนือก็อีก accent หนึ่งใช่ไหมล่ะ อยู่ใต้ก็อีกสำเนียง accent หนึ่งนะคะ อีสานก็อีก accent หนึ่งตกก็อีกอันนึงเห็นไหมก็อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะไม่แปลกเลยนะคะที่ เราจะประสบปัญหาตรงนี้กันเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เช่นนะคะบางคนเนี่ยไม่เคยมาเมืองไทย ฝรั่งบางคนไม่เคยมาเมืองไทยนักเรียน พอได้ยินคนไทยพูดภาษาอังกฤษเท่านั้นแหละ ไม่เข้าใจทั้งประโยคก็มี นะคะเขาก็ฟังเราไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะว่าไอเราเอา accent ไทยเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน นะคะ ต่างเรียนรู้ มีคนถาม one star one star ได้เลยค่ะพี่สอ one star ได้เลย เป็นลักษณะการพูด จะไม่ใช้ในการเขียนนะคะ แต่ว่าพิมพ์เขียนให้นักเรียนดูเพื่อว่าจะได้ออกเสียงได้ถูกต้อง นะคะ จะไม่นิยมในการเขียน แต่ว่าเราเอามาพูด เพราะว่าแน่นอนเจ้าของภาษาใช้ he wants to go fishing นะคะ he wants to go fishing ค่ะ โอเคนะ ต่อไปค่ะ นั่นคือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธนะคะ ก็มีประโยคปฏิเสธไม่ยากนะคะ นี่เลย I you we they นะคะก็ใช้ don't นะคะ don't แล้วก็ wanna นะคะ ซึ่ง wanna เนี่ยก็คือ want to นั่นเอง I don't wanna ก็ว่ากันไปมาดูตัวอย่างของประโยคกัน เราต้องรู้โครงสร้างบ้างนะคะนักเรียนจะได้รู้ว่า อ๋อ อันนี้มันเติม s อ๋อทำไมไม่เติม s อันนี้ทำไมถึงเติมไม่เติมนะคะ ก็จะได้รู้ที่มาที่ไปอ่ะ เรามาดูประธานกลุ่มนี้ แล้วเป็น he she it ค่ะก็จะเป็น doesn't wanna แล้วก็ตามด้วย wanna ซึ่ง wanna ก็คือ want to นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะไม่เติม s ที่ want ตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ เพราะว่าต้องเน้นหน่อย มีหลายคนนะคะที่ยังงงแล้วก็จำผิดจำถูก โอเค ถ้าเป็นประโยคบอกเล่า ประธานเป็น he she it กริยาที่ตามมาต้องเติม s หรือ es แต่พอเป็นประโยค ปฏิเสธนะคะ กริยาไม่ต้องเติม s ก็จะเป็น want to ได้เลย want to เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น wanna นะคะ โอเคนะ นี่คือโครงสร้างของเขาค่ะ อะไรนะ มีนักเรียนเขียนมาสักครู่นะคะ โอเค ปราณีบอกว่าอาศัยฟังจากหนังพวก English ก็พอรู้เรื่องค่ะ บางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่ฟังบ่อยๆจ้ะ YouTube ช่วยได้เยอะ เวลาน้อยก็จะเรียนใน YouTube ค่ะ มีนักเรียนหลายคนนะคะที่เรียนภาษาอังกฤษจาก YouTube แล้วประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงด้วย มาเล่าให้ฟังนะคะ เขามาเล่าให้ครูพิมพ์ฟังก็เลย โอเค แล้วก็มีนักเรียนจากประเทศลาวบอกว่าเขาต้องการไปตึกปลา โอเค ตึกปลาก็คือ go fishing ได้นะคะ อันเดียวกัน อ้าว โทรศัพท์ครูพิมพ์จะล้มไม่เป็นไรไม่จับแล้ว อ่ะ เรามาดูต่อนะคะ มาดูตัวอย่างของประโยคกันดีกว่า They don't อ่ะครูพิมพ์ไม่เห็นข้อความ อ่ะ ไม่เห็นกระดาษขออนุญาตปัดนิดนึงนะคะ They don't want to have a shower. They don't want to have a shower นะคะ They don't want to have a shower ค่ะ ก็แปลว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอาบน้ำนะคะ ในใครไม่ต้องการอาบน้ำสารภาพมา They don't want to have a shower ก็คือพวกเขาไม่ต้องการอาบน้ำค่ะ อ่ะ เรามาลองพูดแบบสั้นๆ ก็จะเป็น They don't wanna have a shower ค่ะ They don't wanna have a shower เนี่ย ตรงนี้ค่ะ They don't นะคะ They don't wanna have a shower ค่ะ ก็แปลว่าพวกเขาไม่ต้องการอาบน้ำเช่นกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่านักเรียนจะสะดวกใช้อะไรนะคะ want to ก็ได้ wanna ก็ได้ แต่ wanna เน้นเหมือนเดิมคือว่าเป็นเฉพาะการพูดนะคะ ไม่ได้เขียน โอเคนะ เรามาดูกันต่อค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้าประธานเป็น she ค่ะ She doesn't want to go home alone ค่ะ She doesn't want to go home alone ก็แปลว่า หล่อนเนี่ยไม่ต้องการกลับบ้านคนเดียวค่ะ She doesn't เห็นไหมคะคำว่า want ไม่ได้เติม s ละ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเป็นประโยคปฏิเสธ She doesn't want to go home alone ค่ะ แล้วก็ want to ก็เป็น wanna. She doesn't wanna go home alone ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็รู้สึกว่าลิ้นของเราจะลื่นไหลมากกว่า ใช่ไหมคะ ถ้าเราพูด wanna She doesn't wanna go home alone แล้วก็เร็วกว่าด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าของภาษาก็นิยมพูดกัน แต่ก็แล้วแต่คนด้วย บางคนนะคะ ครูพิมพ์ก็เคยคุยกับบางคนที่เป็นผู้ดีอังกฤษนะเขาก็จะชอบพูดแบบชัดถ้อยชัดคำอะไรใช่ไหมคะ ก็มีค่ะนักเรียน เขาก็จะไม่พูดย่อ เขาก็พูดเต็มไป แต่ว่าเวลาครูพิมพ์พูดกับวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเขาก็จะชอบพูดเร็วๆก็ wanna wanna ก็มี She doesn't wanna go home alone ค่ะหล่อนไม่ต้องการกลับบ้านคนเดียวค่ะโอเค เรามาดูต่อนะคะอ่ะประโยคปฏิเสธไปละ ประโยคบอกเล่าไปละ สุดท้ายนะคะของวันค่ำคืนนี้ก็คือ ประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามก็ไม่ยากค่ะนักเรียน ถ้าสมมุติว่าประธานเป็น I you we they แบบนี้ให้นำ do มาวางไว้หน้าสุดของประโยคนะคะ แล้วก็ตามด้วยประธานกลุ่มนี้ แล้วก็ถึงตามด้วย want to นะคะจุดแล้วก็ตามด้วยส่วนขยายอื่นๆ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไป want to นะคะก็คือ wanna ค่ะอันนี้โครงสร้างของเขา แล้วก็มาดูประธานกลุ่มที่2นะคะ ก็คือกลุ่มนี้ ก็คือ does นะคะ does ก็เป็น he she it ต่างกันนะคะ ขึ้นต้นด้วย does เนี่ย ประธานเป็น he she it นะคะ แล้วก็ตามด้วย want to นะคะ ซึ่ง want to ก็คือ wanna ถึงแม้ว่าประธานเป็น he she it กริยาที่ตามมาไม่เติม s แล้วนะคะ จะเติม s เฉพาะประโยคบอกเล่านะคะ เพราะว่ามีหลายคนเลยสับสนนะคะ เพราะว่าเห็นประโยคบอกเล่าเติม s แล้ว ก็เลยไปเติม s ที่กริยาที่ประโยคปฏิเสธบ้างประโยคคำถามบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ให้เน้นย้ำเลยว่าแค่ประโยคบอกเล่าเท่านั้นค่ะอ่ะเรามาดูตัวอย่างของประโยค นี่ เช่นนะคะ Do you want to go shopping? Do you want to go shopping? นะคะ ก็แปลว่าคุณต้องการไปช้อปปิ้งไหมนะคะ Do you want to go shopping? นะคะ หรือ Do you want to go shopping? Do you want to go shopping? ค่ะ ก็ให้เลือกใช้ want to หรือ wanna Do you want to go shopping? ข้างล่างประโยคข้างล่างง่ายกว่าเนาะ มันเร็วกว่าแล้วมันก็ลื่นนะคะ เวลาเราพูดมันก็จะลื่นมากกว่า Do you wanna go shopping? นะคะคุณต้องการไปช้อปปิ้งหรือเปล่า ถ้าไปเขาก็ตอบ Yes, I do นะคะ Yes, it's great ค่ะหรือถ้าเขาไม่ต้องการไปก็ No, I don't. I am busy เนี่ยค่ะก็พูดไปอ่ะเรามาดูประโยคสุดท้ายนะคะของค่ำคืนนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ อ่ะถ้าประธานเป็น she ก็ใส่ does เข้าไป Does she want to have her hair cut นะคะก็บางครั้งก็ต้องเสียงสูงขึ้นไปนะคะ เป็นคำถามสูงได้หรือปกติก็ได้นะคะ Does she want to have her hair cut นะคะ ก็แปลว่าหล่อนเนี่ยต้องการจะตัดผมไหมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่า want to ก็จะเป็น wanna ไปไหนแล้วล่ะ ไม่ได้เขียนนะคะ เขียนนะ แต่ว่าครูพิมพ์ลืมเอาไม่เป็นไร want to ก็จะเป็น wanna ก็เป็นให้เรียนจินตนาการนะคะ Does she wanna have her hair cut? Wanna ตรงนี้ก็เป็น wanna ได้ Does she wanna have her hair cut นะคะได้ haircut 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 ได้ปกตินะคะ สูงต่ำปกติได้หมด Does she want to have her hair cut แล้วก็สงสัย หรือ Does she want to have her hair cut ก็ได้หมดนะคะ หล่อนต้องการตัดผมหรือเปล่าค่ะโอเค นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันนะคะ ก็หวังว่าจะหายสงสัยกันนะคะว่าเฮ้ย wanna มันใช้กันยังไงกันแน่นะคะ ก็ want to นั่นเอง แล้วก็ใช้ในภาษาพูดเท่านั้นนะคะ เขียนหรือพูดที่แบบทางการก็ไม่นิยมใช้นะคะ ใช้พูดกับเพื่อนเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วน gonna นะคะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ gonna ก็คือ going to นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอย่างละเอียดกันอีกทีหนึ่งในการใช้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็วันนี้ครูพิมพ์ก็ขออนุญาตลานักเรียนไปก่อน ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ถามครูพิมพ์ได้ตลอดนะคะใน LearningTree นะคะ ใครที่เข้ามาทีหลังนะคะก็ย้อนหลังดูนะคะย้อนหลังดูเอานะหรอ <laughs> โอเค ย้อนหลังดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูพิมพ์อัปโหลดใน YouTube นะคะ แล้วก็ส่วน gonna เราไปพบกันพรุ่งนี้ไม่ได้ เพราะว่าโทษทีพรุ่งนี้เดินทางไปภูเก็ตน่าจะดึกเลยกว่าจะถึง เพราะนั้นน่าจะเป็นมะรืนแล้วกันนะคะ ในเรื่องของ gonna นะคะ เดี๋ยวนำวิวสวยๆจากภูเก็ตมาฝากนักเรียนนะคะ โอเค Goodbye. Thank you very much for watching my video. Thank you. Goodbye. สวัสดีค่ะ.